อยากเวลไวต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับทุกคนครับ ถ้าอยากรู้แล้วก็เคาะหน้าจอ 2 ทีแล้วก็ลุยกันเลย ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับมาพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ของใส่กันก่อน ถ้าหากว่าน้องๆยังไม่มีนะครับให้แนะนำว่าไปซื้อที่ Character Shop ก่อน และที่เราจะต้องซื้อนั่นก็คือแบดนะครับผมทุกคน มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมทุกคน และความสามารถของอุปกรณ์ชิ้นนี้คือเพิ่ม XP 10% เลยครับทุกคนจัดว่าเยอะมากๆ พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยทุกคนนะครับพี่อยากจะแนะนำว่าให้ไปเล่นเซิร์ฟ Pro Server เลย มันจะช่วยเรื่องของ XP เพิ่มอีกนะครับผม แต่ต้องถึงเลเวล 50 ก่อนถึงจะไปเล่นได้นะครับ ระหว่างนี้ก็ไปเล่นเซิร์ฟทั่วไปกันก่อน เพื่อไปฟาร์มเลเวลให้มันถึงระดับ 50 ก่อนแล้วค่อยไปเล่นเซิร์ฟ Pro Server กันนะครับ และถ้าเลเวลถึงแล้วนะครับผมวิธีเข้า Pro Server นะครับไปที่ Other Mode แล้วจากนั้นเนี่ยไปที่ลูกศรขวาเลยนะครับทุกคน ทีนี้ก็จะเห็นเซิร์ฟ Pro Server แล้วทุกคน จากนั้นเนี่ยนะครับแล้วเราก็กด Enjoy เข้าไปเล่นได้เลยครับทุกคนครับ พอเราเล่นจบแล้วเนี่ยนะครับผมมาดูผลประกอบการกันว่าเราจะได้เยอะสักเท่าไหร่ ได้เงินมา 355 แล้วก็ได้ XP มาถึง 62 เลยนะครับผม ถือว่าเยอะมากๆเลยถ้าเทียบกับแบบทั่วไปเลยนะครับ ก็เยอะมากๆ ถ้าหากน้องๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นสาระกับน้องๆกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Follow ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะทุกคน แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม